ครับ
ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแฟนข่าวของช่อง 3 ก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะคะเริ่มตั้งแต่การกลับมาจัดรายการของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาและเมื่อเช้านี้ค่ะเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนค่ะได้โพสต์ข้อความนี้บอกว่าได้ดูพี่สรยุทธมาจัดรายการได้2 วันแล้วบอกเลยว่าขออนุญาตอ่านนะคะกูโคตรมีความสุขเลยจัดไปนานๆเลยพี่อย่าไปไหนอีกนะ ขณะที่พี่ยุทธเองก็นำข้อความนี้มาพูดในท้ายรายการเรื่องเล่าเช้านี้ด้วย
พอลงเสร็จปุ๊บลิงโลดดีใจนะฮะอีเจี๊ยบเลียบด่วนลงทันทีได้ออกเรื่องเล่าของพี่ยุทธแล้วไม่ง้อโหนกระแสก็ได้วะเห็นไหมฮะกรรชัยไม่ต้องโทรมาอ้อนวอนแล้วนะ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นห่วงพี่ยุทธ
ค่ะ
ระวังนะครับต้องพี่ยุทธต้องบอกระวังนะเจี๊ยบเอ่ยถึงพี่ยุทธต้องระวัง
ค่ะ
เพราะเจี๊ยบนี่แสบนะ
ค่ะ
แต่พี่เจี๊ยบโทษนะแต่ว่าพี่ยุทธเนี่ย พูดดีนะใช้คำว่า
ใช่
คุณเจี๊ยบ
ให้เกียรติ
คุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบมาก
จริงๆผมเรียกอีเจี๊ยบ
ค่ะ
ชื่อคืออีเจี๊ยบเรียบ